ก็ทำเอาที่ดิจิตอลเกตเวย์ชั้น สอง สยามสแควร์นี่แทบแตกเลยละครับ เพราะว่าแฟนคลับของ สิบสอง นักล่าฝัน True AF แปด ก็แห่มารอคิวเพื่อจะอุดหนุน แล้วก็ร่วมกิจกรรมแจกลายเซ็นแบบใกล้ชิดเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับแฟนตัวจริงที่เป็นเจ้าของ ซี ดี สุดพิเศษชุดนี้ครับ True AF แปด ร้ายกาจ Limited Edition พร้อมเปิดตัว เอ็ม วี ตัวแรกของหนุ่มต้น เธอมีเวลาฟังแค่ไหน
เป็นเป็นตัว
ทำเอาเจ้าตัวปลื้มสุดๆเลยละครับ
draft cut เอ็ม วีก่อนนะครับ ตัวตัวเต็มจะตามมาทีหลังกระแสตอบรับดีมากๆสำหรับเพลงก็แบบคนชอบเยอะมาก คนต้องบอกว่าเพราะแล้วก็จนมี เอ็ม วี ออกมาอะไรอย่างนี้ คนก็เอออยากดูอยากดูเร็วๆแล้ว เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยแบบว่าถ่ายทำ เอ็ม วี มาก่อน ปกติก็จะร้องแต่เพลง ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็สนุกมาก แล้วก็ยังได้ร่วมงานกับ พระเอก ดังอย่างเช่นพี่โป๊ปแล้วก็น้องซีรีด้วย และซึ่งสองคนนี้นะครับก็จะเป็นเป็นพระเอกหนังเรื่องรักละไมซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จะมีเพลงของต้นเป็นเพลงประกอบด้วย ยังไงก็สามารถติดตามชมหนังแล้วก็ฟังเพลงของต้นได้ เธอมีเวลาฟังแค่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ทู AF แปด นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาเอ่องานแจกลายเซ็น แล้วก็มีการขายซีดีด้วยที่นี่วันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ได้ฟังเพลงเต็มๆของพวกเรา หก คน แล้วก็มีเพลงรวมหนึ่งเพลงด้วยทั้ง ยี่สิบสี่ คนเลย
ผลตอบรับของพวกเราก็ดีมากเลยนะคะ ที่ว่าวันนี้มีคนมากันแบบเยอะมากแล้วก็ซีดีก็แบบเกือบจะหมดแล้วอะค่ะ ก็ ดีใจมากเลยนะคะ
นี้พันห้าร้อยชุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าขายประมาณพันพันสองแล้วป่ะ
พันสองแล้วเหรออืม
ใช่ใช่
สำหรับคนที่ไม่ทันนะคะที่มาไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ยังจะมีมาอีกเรื่อยๆค่ะยังจะมีชุดสองต่อมาอีกนะคะ
มีเพลงของทุกๆคนค่ะ
ค่ะ ก็ต้องรอติดตามนะคะ
บอกชื่อโครงการก่อนก่อนอื่น
อ่าให้เฟรมพูดครับ
ก็เป็นโครงการที่มีชื่อว่า ตามหานางเอกของกาชา
แล้วก็ตามหานางฟ้าของเฟรมครับผม เราก็ได้มีการตามหานางเอก เอ็ม วี ไปแล้วหนึ่งส่วนนะครับผม ตอนนี้ของกระชาก็ อ่าหมดเขตรับสมัครนางเอก
เจอยัง
เอ็ม วี แล้ว แต่ของเฟรมยังได้อยู่ของ
สำหรับใครที่สนใจก็มาสมัครได้นะครับ
อ่ะสาวๆ คนไหนมีความมั่นใจอยากเป็นนางเอกของหนุ่มเฟรมแล้วก็ห้ามพลาดโครงการดีๆ แบบนี้เด็ดขาดนะคะ และอีกไม่นาน เอ็ม วี ของน้องๆ ที่เหลือก็จะค่อยๆ ทยอยออกมาให้เหล่าแฟนคลับได้ชื่นใจต้อนรับปีใหม่กันเลยค่ะ